สวัสดีครับ วันนี้เคนตะจะมาต่อเลโก้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
ดีโจมาให้รู้เพื่อนเพื่อนนะ
โอ
ถ้า ดีไม่ยอมเล่น
เค ว้าว ทุกคนดูนี่ มีรถจอด มีเป็ดด้วย โอ้ มีสัตว์ต่างๆด้วยอยู่ตรงนี้ มีตัวอะไรบ้างครับ
มีตาเต่า
มีเต่าทอง มีพี่หมี
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ่งด้วย น้องอยากเล่นด้วยครับ เอา
แม่ปีไม่ดูทางเลยนะ
ไม่ดูทางเลยเหรอลูก
แม่ปีไม่ดูทางเลยอย่าชนตรงนี้เลยอ่ะ
โอเคโอเค มาต่อให้เพื่อนๆดู เราจะต่อเป็นอะไรกันบ้างนะ
เป็น
เราต่อ อุ้ยอันนี้พี่เคนต่อเป็นอะไรอะครับ
อันนี้
ต่อเป็นคอนโดสูงเหรอ คอนโดตึกช้างปะเนี่ย ว้าว
เป็นเหมือนป้าป้าเลยอ่ะ
อ๋อเป็นความเหมือนเป็นเหมือนคอนโดป้าป้า
มันเหมือนป้าเลย คอนโดป้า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 เราปีนขึ้นไปไม่ได้เลยอ่ะ
เราปีนขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ามันสูงใช่ไหมครับ
ไอ้ป้าป้าสีเขียวอ่ะ
อืม
ไปดีวะ ขึ้นตรงนี้แล้วต่อกิน ตรง นี้อันนี้ตั้งได้นะ
อ๋อ พี่กระต่ายเขาขึ้นไปข้างบนเหรอลูก โอ้โห
โอ๊ย ตา
ตกลงมา
หล่นลงมาเลยอ่ะ
อ๋อ พี่กระต่ายกระโดดลงมาเลย มา ต่อเป็นอะไรอีก โอ้ยเราเจอตัวอะไรตรงนี้นี่เราเจออะไร
นี่
โอ้ไหนขอดูหน่อย นี่
เบเบ
เอาพี่หมีแบแบด้วย อันนี้ตัวอะไรอะลูก โอ้ทำไมเจอมันไม่เจอปลาด้วย
แล้วนู่นได้ฉับคอยาว
ไดโนเสาร์คอยาวสีเขียว
อ้าว
อันนี้
นู่นได้ฉับสีเขียวหายไปไหนไอ้ตัวหนึ่งอ่ะ
อีกตัวหนึ่งน้องเอาไปไว้ไหนนะ
ทำไมน้องไปแล้วนะเจอแล้ว
น้องไปไว้ไหนอะเจอยังเจอยังโอเคโอ้ยมีสีชมพูด้วยนะเสาสีชมพูด้วย นี่นี่นี่มีสีชมพูแล้วก็สีส้มนะ โอ้เอาวางเรียงเรียงกันได้ไหมวางเรียงกันตรงนี้ได้ไหมโอ้ทำไมมีหลายตัวจังเลย
อันนี้แม่พูดจันนี่เปล่าอ่ะ
โอ้มีปลาด้วย โอ้โห อันนี้ใช่สวนสัตว์หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ชื่อปลา ชื่อปลา
โอ้
อันนี้แม่พูดจันแบบนี้ หนูเจอสีเขียวสองตัวนะ
สีเขียวตัวเล็กก็ตัวใหญ่ใช่ไหมลูก อืม
นี่หนูไม่เจอแล้ว
โอ้โห
นี่
โอเค โอเค มานั่งลงไหนมาขอดูหน่อย
เนี่ย
โอ้ไดโนเสาร์สีเขียวสามตัว มีตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ด้วย เขามีหนามหนามอยู่ตรงหลังเขาด้วยใช่ไหม
มีน้ำตรงนี้
อืม
น้องชาวจะปีนขึ้นไปจากบ้านได้ไหม
โอ้ ตรงนี้เขามีเป็นอะไรตรงนี้
ไม่รู้เขามีหนามนะอยู่ข้างหน้า
โอ้เขามีเขาด้วยนะตรงนั้นนะ
ไม่หาตรงนี้มันไม่หาจุด แหลมมาก
แหลมมากเลย
แหลมมากเลยเอา
เราต้องระวังนะ เดี๋ยวเขาจะทิ่มเรานะ
อันนี้มันมีหนามอ่ะ
ไหน
อันนี้มันมีหนามอ่ะ
โอ้ ตัวเล็ก
มัน
ก็มีหนามเหมือนกันเขาเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าเนี่ย นี่สองตัวนี้เขาเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่า แล้วสองตัวนี้เขาก็เป็นเพื่อนกันนะเนี่ย เนี่ยสองตัวนี้เขาเป็นเพื่อนกันเนี่ย
อ้าวมันตายแล้วด้วย
<laughs>
หนู ซื้อไข่โดนในชาฝักออกมา
เออ ใครนะสาวฟักลงมาเลยเหรอลูก
นี่ ใช่
เอ้าแต่ว่าปีวี่ทำไมเหมือนเขาจะเดินมาเขาอยากมาเล่นด้วยแล้วปีวี่อ่ะ
มาเล่นอัดตัวนี้เหร่อ
ใช โอ้ปีวี่ปีวี่อยากเล่นด้วย
นั่น
ว้าวปีวี่เขามาเป็น ผู้ป้องกันเราหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
เขามาปกป้องสัตว์ต่างๆหรือเปล่าปีวี่เขายืน
เราทำแบบนี้
อ๋อเขาทำแบบไหนลูกเขาทำแบบไหนครับ
แบบนี้
ใช่
อันนี้ เป็นหัวเราวิววิววิว ใคร
อ้าว โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปสร้างเป็นคอนโดที่ใหญ่กว่านี้ก่อนแล้วเราเข้ามาถ่ายคลิปเพิ่มอีกโอเคไหม โอเค บ๊ายบายครั
บ๊ายบาย
บ